กับการไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อจ้อยที่วัดศรีอุทุมพรครับ เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วพอจะคุ้นแล้วนะ
เออ
ที่นี่ฮะที่จังหวัดนครสวรรค์ประชาชนเดินทางมากราบไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อจ้อยในวิหารที่วัดศรีอุทุมพร
ค่ะ อืม
ที่อยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มุมนี้ฉากนี้พอจะเก็ตแล้วไหม
โอ้ ดิฉันเก็ตตั้งแต่คุณพูดชื่อวัดแล้ว
<laughs> เพราะที่นี่ฮะเขามีรหัสลับที่ถ้าคุณแก้ไขออกมาได้แล้วก็คุณจะได้โชคได้ลาภเขาว่าอย่างนั้น
เอารหัสมาเลยได้ไหม
ยัง
เอายังเหรอ
ดูก่อนสิดูความยาวของท่อนตะเคียนนี้กราบไหว้ขอพรเจ้าแม่กันก่อนแล้วคุณค่อยไปเล็งไปดูรหัสลับก็คือกระดาษที่แปะเอาไว้
อืม
งวดนี้ครานี้มีข้อความปริศนาเขียนเอาไว้ว่า
ว่า
เสือกับเต่าสองตัวขึ้นบนหงแปดตัวลงล่าง เอาแล้วเอาแล้วทั้งเสือทั้งเต่าผมตีความไม่ค่อยออก
เสือเต่า
แต่ช่วงเนี้ยหงเนี่ยฟอร์มร้อนแรงมาก
เหรอ
กำลังได้ลุ้นไปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนก็ชนะเลสเตอร์
อ๋อหงก็คือร้อนแรง
ร้อนแรง
แต่อันนี้เขาบอกหงแปดตัว
เออ
ลงล่าง
งงใช่ไหม
งงงงแล้วแต่เสือกระเต่าแล้วแหละกระต่ายมาไหมล่ะ
ไม่มีเอาเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๊ะ
เหรอ คือ ดิฉันน่ะรู้ไหมขัดใจกับที่วัดนี้มากเลยอ่ะดิฉันอยากแก้โจทย์สมการเขาออกอ่ะ
ทำไมอ่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เราเล่าข่าวนี้เกี่ยวกับวัดนี้จนถึงวันนี้
เอ อ ประมาณเกือบสิบปี
ไม่ถึงสิบปี
เกือบเกือบ
<laughs> แต่ก็ยังไม่มีใครแก้ปริศนาข้อความเหล่านี้ได้
เฮ้ยดิฉันอยากเข้ากรุ๊ปไลน์วัดนี้ <laughs> นมัสการท่านเจ้าอาวาสนะคะ
อ่ะ